สวัสดีครับทุกท่านสายวันจันทร์ก่อนเที่ยงนะครับคิดดีทำดีพูดดีขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระคงกุวัดพระคงฤาษีจังหวัดลำพูนนะครับองค์นี้สภาพขึ้นมาจากกรุไม่ได้ใช้นะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่คราบขี้กุขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับพิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนจะเห็นเส้นสองเส้นนะครับผนังสองข้างนี่ขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับใบโพนี่ปลายใบนี่จะเชิดขึ้นนะครับส่วนก้านโพนี่ก็จะแหลมคมมากเลยนะครับ ส่วนฐานชั้นล่างนี่จะเห็นไหมครับจะงุ้มเข้าหากันนะครับลำแขนนี่ลักษณะจะคล้ายๆกับนักกล้ามนะครับส่วน ที่คอนี่เราจะเห็นสร้อยสังวาลลางๆนะครับ ด้านข้างเราจะสังเกตเห็นนะครับมวลสารนี่ ว่านดอกมะขามนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยด้านข้างเลยนะครับคราบขี้กรุบางๆเกาะปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับวันนะก็จะออกเหลืองคล้ายๆดอกพิกุลนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระจะสังเกตเห็นรอยนิ้วมือลางๆนะครับ ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับพระคงกุวัดพระคงฤาษีจังหวัดลำพูน เราจะสังเกตเห็นปลายใบโพนะครับจะเชิดขึ้นนะครับจะสังเกตเห็นก้านใบโพนี่แหลมคมเลยนะครับ ส่วนมากและก้านใบโพนี่จะไม่ติดกับเส้นรัศมีนะครับสังเกตเห็นนะครับจะไม่ติดนะครับ จะเห็นสร้อยสังวานที่ลำคอนะครับคราบขี้กุขึ้นกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับเนื้อหาก็จะละเอียดจะแน่นมองดูแล้วหนึกนุ่มนะครับ จะ สังเกตเห็นนะครับกำไลข้อเท้า ส่วนฐานนี่ก็จะงุ้มเข้าหากันนะครับจะสังเกตเห็นเม็ดบัวนะครับ เพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ไปศึกษาจากหลายๆกลุ่มหลายๆเพจนะครับที่ออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่ขึ้นปกคลุมทั่วเห็นสร้อยสังวานนะครับ เห็นลำแขนทั้งสองข้างนี่คล้ายๆกับนักกล้ามนะครับมวลสารก็จะลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวจะเห็นสองเส้นผนังนะครับจะขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับใบโพนี่ก็จะมีมิติ เห็นไหมครับปลายใบโพนี่ก็จะเชิดขึ้นนะครับเห็นได้ง่ายๆนะครับ ด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับว่านดอกมะขามนี่ขึ้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับคราบขี้กุนี่ฝังตัวแน่นนะครับสังเกตเห็นนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับ ท่านต้องไปศึกษาให้แน่ชัดให้แน่ใจก่อนนะครับก่อนที่จะ inbox เข้ามานะครับสังเกตเห็นนะครับมวลสารว่านดอกมะขามนี่กระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ด้านล่าง ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับมวลสารว่านนะครับ เนื้อหานี่ จะออกโทนสีดอกพิกุลนะครับเนื้อจะละเอียดแน่นนะครับสังเกตเห็นนะครับ มวลสารกระจายกระจายทั่วพื้นผิวจะเห็นรอยนิ้วมือลางๆนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆพระคงกรุวัดพระคงฤาษีจังหวัดลำพูน สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ